ไหวแล้ว เดินไม่ไหวเลย
เอาละวะเซเว่นเซเว่นรวมกับ 108ขับแล้วด้วยไหว
คนเท่าไหร่พี่น้อย
ไม่ร้อยเดียวครับ
เปล่า
ไม่โอนพี่อะพี่โอนใจ โอ้ย
ไหวแล้วพี่
เออเจอกันไปเจอกัน
ไม่ไหว สุดเลยหมดออกทั้งหมดเลยน้ำ
โอ้ไม่ได้เล่น
เออเว้ยเอารวมเลย
อาทิตย์ 2 อาทิตย์เองไง
เพิ่งหาย
เออ
รอบเวลา
เออโชคดีโชคดี
เอามิโก้เอามา
เออ
เลิกนี่ญี่ปุ่นอ่ะ
มีก็โลตัสเอ็กเพรสเหรอ
ครบไหมครบไหม1 2 3 4 5 6เซเว่นกับโลตัสแม่งเครือเดียวกันอ่ะ เซเว่นโลตัสไอ้แมคโคร1 2 3 4 5 6 7มาโตคนหนึ่ง ไอ้นนท์
โอ้ย
มาเล่นไอ้อุ้มมันก็ เอาไปแล้วเหรอ ไม่ฝั่งเนี้ย
เอาเล่นเลยครับเล่นเลยเอาลงเลย
ใครจะลงไหม เอาไป10 นาทีไปเลย เจมส์10 นาทีไปเลย10เลย10เลยเล่นให้หมด
เออ
ทีมบาสเดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่ง10 นาที ไม่เนี่ยเจอใครรู้เนี่ยเดี๋ยวเหลือ
เจอน้ำเงินพี่ เหลืองออกเหลืองไม่ไหวแล้ว
เหลือไม่ไหวเฉพาะน็อตเปล่า
<laughs> ไม่ไหวสักคนเลยพี่ <laughs> ไม่มีตัวเปลี่ยน เออ โอ้ย
เหี้ยเอ้ย
เออ เฮ้ยตอมมาหน่อยไว้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ <laughs> ไม่ใช่เองยืนตรงนี้ไงมัน <laughs> เออ
ใหญ่พี่ครับ กระโดดขึ้นบันไดบ้าน
ตายแล้ว ถ่ายไม่ทันเลย
โคตรชอบอ่ะตอนที่ไม่ขึ้นกันไป
ไปไม่ออก
มองอารมณ์
เออ
ไปไม่ได้พี่ หลังอยู่สี่คนเลย หลังอยู่คนเดียวใช่คนมองอยู่ว่าทำไง เข้าแล้วติดแล้ว ไอ้โทนี่ไง ไอ้โทนี่ ไอ้โทนี่
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เล่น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  คิดนะ ไม่เคย ใครนะ ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย ขวา ย้ายได้ขึ้น
สองวันเอา
พอจังหวะพี่ปั้ง
กลายเป็นลูกเปิด มองไม่เห็นนะดิอยู่ตรงป่า
โอ้โหนิดเดียว
โหแล้วแก
จ่อจังแรง
ยิงเนี่ยครับโอ้
เอาลง